ว่าเราขายของสามอย่างนี้อยู่นะ เป็นสินค้าจะเป็นสินค้าที่จับต้องได้อาจจะเป็นสินค้าบริการหรือว่าสินค้าความรู้ก็แล้วแต่เนี่ยคุณอยากให้เราครูอยากให้เรารู้ไว้ว่าสินค้าพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า commodity นะคะ commodity ภาษาอังกฤษเนี่ยแปลเป็นไทยว่าสินค้าทั่วไปที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นเพียงเล็กน้อยคนสามารถที่จะซื้อกับใครก็ได้แปลว่าอะไรแปลว่ามันจะขายยากระดับหนึ่งถ้าลูกค้ามองไม่ออกว่าของที่เราขายเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นยังไงนะคะเช่นสมมติว่าเราขายรองเท้าเนี่ยมันอาจจะมีร้านอื่นที่ขายเหมือนกันแต่ว่าขายถูกกว่าหรือว่าขายอาจจะลายต่างกันเล็กน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขาไม่รู้ว่าว่าไอ้รองเท้าของเราอ่ะกับรองเท้าของคนอื่นอ่ะมันแตกต่างกันยังไงเขาก็จะทำไมเขาก็จะซื้อที่ราคาเขาจะเลือกสินค้าที่ราคานะเพราะว่ามันดูเหมือนเหมือนกันนะก็ซื้อที่ถูกกว่าละกันจะซื้อที่แพงกว่าเพื่ออะไรนะคะแล้วอะไรแล้วลูกค้าเนี่ยไม่รู้หรอกว่าของอันไหนอ่ะมันคุณภาพดีหรือว่าไม่ดีเพราะว่าหนึ่งประเด็นหนึ่งเลยก็คืออะไรก็คือมันอยู่ในออนไลน์ด้วยเนาะแล้วก็อะไรแล้วก็ลูกค้าเนี่ยไม่รู้หรอกว่าของอะไรคุณภาพดีหรือว่าคุณภาพไม่ดีจนกว่าเขาจะทำไมจนกว่าเขาจะจ่ายตังค์ซื้อนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้หรือทำให้เขารู้ได้ว่าเฮ้ยของเราเนี่ยมันมีจุดเด่นอันนี้นะมันมีจุดขายอันนี้แล้วก็ทำไมแล้วก็ไม่เหมือนของที่อื่นเนี่ยมันจะทำให้ทำไมมันทำให้เราขายยากนะคะแล้วจุดขายเนี่ยอย่างที่ครูบอกเนี่ยมันไม่ใช่คุณภาพด้วยนะไม่ใช่แบบเราบอกว่าของเราจุดขายของเราคือของเราคุณภาพดีที่สุดของเราคุณภาพดีพรีเมียมดีกว่าคนอื่นหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรอย่างที่บอกเขาไม่รู้ลูกค้าเขาไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีและอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคือเขาซื้อของเราเขาก็คาดหวังว่ามันจะดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีอะไรเราต้องมีวิธีที่เราจะดึงดูดลูกค้าใหม่เข้ามาทำให้ลูกค้าเนี่ยเลือกเราแล้วก็ถ้าเราเชื่อมั่นว่าของเราดีจริงๆเราอยากให้ประโยชน์กับลูกค้าจริงๆจากสินค้าของเราเนี่ยมันคืออะไรมันคือหน้าที่เราที่จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าอะไรรู้ว่าเราขายของที่มันดีมีคุณภาพกับเขานะคะ